สวัสดีครับ วันนี้จะมาสาธิตการใช้งานเครื่องเออควบคุมจำนวนรอบ มอเตอร์ผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับ ก็ส่วนประกอบของเครื่องก็จะมีกล่อง ที่เอาไว้สำหรับรับข้อความจากโทรศัพท์มือถือ แล้วก็ถอดรหัสเพื่อที่จะไป control อินเวอร์เตอร์ และอินเวอร์เตอร์ก็จะสั่งให้มอเตอร์เนี่ยหมุนไป นะครับ โดยที่ จำนวนรอบเราจะเช็คจาก encoder ตัวนี้ นะครับ แล้วก็ความเร็วในการหมุนก็ปรับที่ วี อาร์ ตัวนี้นะครับ โอเค นี่ผมเปิดเครื่องขึ้นมา ระบบก็จะขึ้น System Boot ครับ ก็คือ ต้องมี System Boot คือเราจะรอให้โมดูล จี เอส เอ็ม เนี่ย sync กับเครือข่ายก่อน เหมือนตอนเราเปิดโทรศัพท์มือถือเนี่ยครับ มันก็ต้องรอพักหนึ่งกว่าสัญญาณจะมาพร้อมที่จะติดต่อนะครับ พอทุกอย่างโอเคเนี่ยมันจะขึ้น System Ready นี่ครับ นะ System Ready แล้ว ทีนี้พอ เครื่องพร้อมเนี่ย ผมจะส่ง ข้อความไปนะครับ โดยที่ผมส่ง นี่ผมให้มันเป็นพิมพ์ใหญ่ครับผมส่ง forward ก็ส่งตัว F ไป นะครับ ส่วนรอบผมส่งไปสัก หนึ่งพัน รอบแล้วกัน อ่า ครับ อันนี้ข้อความไปแล้ว forward ก็จะหมุนด้านหนึ่งครับ reverse ก็จะอีกด้านหนึ่ง รอสักพักหนึ่งครับ ตัวเครื่องกำลัง ถอดรหัสข้อความ นี่ครับมาแล้วครับ รอบก็จะลดลงไปเรื่อยๆครับ ก็จน รอบหมดเลย ลดลบไปจนหมดก็ตัวมอเตอร์ก็จะเบรกหยุดการทำงาน ส่วนความเร็วมอเตอร์ก็สามารถปรับตรงนี้ได้ นี่ครับ ยิ่งปรับเร็วรอบก็ลดลงเร็วครับเป็นปกติแล้ว นี่ครับ ต่อไปถ้าผมจะส่ง ผมจะลองส่งเป็น เอ่อ reverse แล้วกัน คือหมุนกลับอีกอีกทางหนึ่งนะครับ เมื่อกี้มันเยอะไปเนาะผมเอาสักหนึ่งร้อยก็พอ นี่ครับ อันนี้ก็จะหมุน reverse ก็กลับทางอีกทางหนึ่ง ครับพอครบจำนวนรอบก็หยุด นี่ครับ
โอเค